ตะลุมบอลมั่วสุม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 ตะลุมบอลตีตีไอ้เหี้ยไม่ได้เอามาไม่ได้เอามาเร็วๆๆ โอเคนะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะทุกคนอยู่ในช่องบนเกมเมกเชสกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนอ่ะแล้วปีขึ้นมาทำไมเนื่องจากเสกสินเนี่ยมีประกาศออกมาว่า เป็นเฮอะไรเนี่ยมาสูบน้ำเหรอเนื่องจากเสกสินนะทุกคนมีอัปเดต patch ใหม่นะทุกคนก็คือเป็นเวทวอลแบบ map ใหม่ซีซั่นใหม่หมดเลยนะครับทุกคนซึ่งมาวันนี้เราจะมาให้ทุกคนดูกันนะทุกคนว่าไอซีซั่นใหม่เวทวอลเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับทุกคนซึ่งเอาจริงมันอัปเดตมาประมาณสัปดาห์ที่แล้วล่ะแต่ประเด็นคือไอสัปดาห์ที่แล้วคิวลงคลิปศุกร์เสาร์ที่เนี่ยมันเต็มแล้วก็เลยจะต้องมาลงสัปดาห์นี้นะทุกคนก็อาจจะมาช้านิดหน่อยนิดหน่อยนะฮะซึ่งไม่เป็นไรก็วันที่ลงนี้น่าจะเป็นวันศุกร์วันลอยกระทงนะฮะน่าจะทุกคนน่าจะกำลังลอยกระทงกันอยู่มาสู้นี้เราจะมาหาแบบเล่นกันนะทุกคนนี่พอกดเข้ามาแล้วโอ้โหอันนี้ใหม่เลยใช่ไหมแต่ก่อนมันจะเป็นอะไรนะแต่ก่อนมันจะเป็นแบบคล้ายๆไอ้แบบจีนฮะอันนี้จะเป็นแบบ เหมือนคล้ายๆที่ผมเคยเล่นแต่ก่อนนะทุกคนมาแบบอะไรเนี่ยไชน่าทาว เมืองจีนเหรอ ไชน่าแปลว่าจีนแล้วก็น่าจะไชน่าทาวนิวยอร์กป่ะไม่ใช่นิวยอร์กดิ เฮ้ยวันนี้เราอยู่กับคนนี้นะครับทุกคนเป็นยศ guardian เป็นผู้หญิงนะฮะ เยลโล่น่ารักว่ะ เราต่อไปกลางกันเลยดีกว่าโอ้โหตรงนี้มีทองด้วยไชน่าทาวของจริงว่ะเพื่อนเราฝากนายอุ่นเตียงหน่อยนะ ลืมไปเขาเป็นผู้หญิงเราฝากเธออุ่นเตียงหน่อยนะโอเค ฟาดบิดแล้วนะ ไม่ได้ฟาดบิดนานนะฮะอาจจะร่วงๆสักหน่อยหรือว่าไม่ร่วงวะ เยลโล่กูฟาดบิดไม่ร่วงวะ ไอหาหนึ่งในล้าน โอเคมาไม่ต้องเอาสตีฟกลับบ้านไปเลยมา เพชร4 เม็ดนะทุกคนคลิปนี้ต้นกล้าไม่ได้มาด้วยนะฮะเนื่องจากมันติดงานตัดต่อนะฮะคือให้มันตัดต่อถ้าสมมติกูเห็นมันพูดถ้าสมมติกูเห็นชื่อมันอยู่ในแมปนี้นะ ประเด็นคือก็ตัดคลิปลงช่องมันนั่นแหละนะฮะไม่ใช่ลงช่องเราลงช่องเราแหละแต่เป็นคลิปรีวิวช่องมันนะฮะ มา เปลี่ยนชุดดีกว่าบอกเลยชุดนี้นี่แบบ ใครเห็นนี่แบบวิ่งหนีเลยนะฮะน่ากลัวมากนะเกาะนี้ก็ค่อนข้างหนานะแต่ถ้าเราไปใช้เกาะซูพีมหรืออะไรเงี้ยจะหนามากนะฮะ คือชนิดที่ว่าหนังเหนียวคงกระพันเลยนะฮะ มาพร้อมโอ้โหเพื่อนเราเก็บแล้วว่ะเฮ้ยเพื่อนเราเก็บแล้วว่ะ ตอนนี้กูไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งเนี่ย โหลเพื่อนใจเย็นก่อนโอ้โหเพื่อนเก็บหมดเลยทุกคนเพื่อนแม่งโหดสัตว์รัสเซียนะฮะ โอ้เชิดกูไม่ต้องทำอะไรละเร็วเกิน <laughs> เร็วเกิน โอ้เชิดเอามาแบบต่อไปกันดีกว่าเนื่องจากเมื่อกี้เพื่อนแม่งตีหมดเลยนะฮะ เหลือให้กูบ้างก็ได้เอามาแบบนี้ดีกว่าแบบฟาร์มเฮ้ยมังหาพ่อ มาแบบฟาร์มนะทุกคนเราจะเลือกสีเอ้ยน้ำเงินน้ำเงิน <laughs> ไอหายศเต็มทีมแต่ไม่เป็นไรนะฮะเมื่อกี้ทีมเราเข้ามามี เลสโบสุพีมด้วยนะฮะเขาเรียกว่าเกาะยศแดกนะฮะโอ้โหเฮียแต่ละตัว แบบฟาร์ม นี่ทุกคนผมจะนำเสนอเรื่องแบบฟาร์มนะทุกคนเป็น map ที่ผมเคยเล่นเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วอ่ะคือสมัยที่แบบยังเล่น ID Paper อ่ะทุกคนสมัยที่แบบ ID Paper อ่ะคือแบบ คือผมเห็นแบบนี้แล้วแบบเฮ้ยแอดมินไม่เอา map เก่ามาคือแบบ เฮ้ยคิดถึงแบบนี้อ่ะคิดถึงสมัยที่ยังฝึกเล่นอ่ะตอนป.6 อ่ะ เพิ่งเล่นได้1 ปีตอนนั้นอะนะฮะ <laughs> คือแบบบอกเลยว่าแจ่มจริงนะฮะ คือคิดถึงแบบนี้มาก เอ้ยมึงเก็บของกูมึงเก็บของกูมึงเก็บของกูไหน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 มาดิดิ มาเคลียร์กูหน่อยดิ มึงเก็บของกูฮะ นี่ เอาสัตว์ เนี่ยไอ้เหี้ยตัดหน้ากูเก็บของเฉยเลย ตอนนี้เราไม่ต้องแลกของฮะ กูลุยอย่างนี้แม่งเลยดีกว่า เราใช้ step การ jitter มาดิ มาดิ แต่ผม jitter ไม่เป็นนะ เฮ้ยโอ้ shit โอ้ โอเค ที่ขุดนะฮะ เอาไปตีหัวมันก่อน เรายังไม่ต้องเอาของ rare นะฮะ และของไม่ทันหรอกของ rare เขียวแตก อันนี้ไม่ใช่เขียวเหรอ เอาแดงแตก โทษทีดูผิดด้วยว่าเป็นเขียว เอ้ยเชี่ยชิบหาย โอ้ยมันเห็น มันเห็น มันเห็น ไม่ได้ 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 ไม่มีใครอุด โอ้ย <laughs> sorry sorry โทษโทษกูขอโทษ ขอโทษได้ปะล่ะ แม่งไอ้เหี้ย รู้สึกว่าตอนนี้เหลือแต่ทีมเหลืองนะฮะที่เราต้องไปตีนะฮะ มาเดี๋ยวกูไปแทงให้เพื่อนดีกว่า อย่าตอบว่าเป็นแทงน้ำนะฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แทงน้ำดิ มา โอยศเลย สุพีม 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 แตกหนึ่งไม่แตกด้วย แตกนี่แตก นี่ลงไปเลย โอ้ shit นี่แตกไปดิ โอ้ shit เชี่ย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 กลับกลับกลับ ตะลุมบอลมั่วสุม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 ตะลุมบอลตีตีไอ้เหี้ยไม่ได้เอามาไม่ได้เอามาเร็ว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 ตี แตก ร้อยมาดิ พวกเหี้ยไม่หมดไม่หมดแตกกันหมดแตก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  ไหนวะแตกเออสวย <laughs> อันนี้คือแอดมินเขาบอกว่าจะมี map 2-2นะแบบ แบบเอามาแข่ง Bedwars challenge อาจจะมาฝึกทีม Bedwars challenge อะไรก็มาได้นะฮะ เวลาที่แบบเขา up season มาใหม่เนี่ยผมรู้สึกแบบเฮ้ยผมรู้สึกสนุกว่ะกับการที่แบบ up season มาใหม่ทำให้เราได้แบบ เล่นอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนบอกเลยว่ามันจะแบบมันจะตื่นเต้นมากกว่าการที่แบบเล่นซ้ำๆจำเจอะไรอย่างงี้นะครับทุกคนแล้ว map ก็ค่อนข้างน่าสนใจด้วยนะคือเป็น map บางทีเป็น map เก่าๆที่แอดมินเอามาเท่าที่ผมเล่นมานี่ผมเจอ3 map นะ map Butterfly ก็เป็น map สมัยแบบ 2-3 ปีที่แล้ว map อะไรวะแคคตัสก็เคยเจอเมื่อหลายปีที่แล้วเหมือนกัน แล้วก็ map อะไรพวกนี้ทุกคนก็เป็น map ที่เอามา re ใหม่แล้วก็มาทำนะทุกคนบอกเลยว่า นี่แบบนี้ก็ใช่นะ ใช่เลยแบบนี้เตียงมันอยู่บนนี้ใช่ไหมเอาแล้วเขาออกกันทำไมอ่ะเดี๋ยว อ๋อใช่เลยแบบนี้ map rest พักผ่อนแต่ก่อนผมเคยเล่นอยู่นะฮะที่มันแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นแบบใหญ่ๆที่มีประมาณ4เตียงปะใช่ไหมแต่ก่อนมันจะมี4เตียง หรือว่า2วะ แต่ก่อนมี4ผมจำได้แบบนี้ผมเคยเล่น สมัยแบบหลายปีแล้วอ่ะแล้วก็แบบใช่เลยแบบนี้ผมโคตรคิดถึง อันนี้คือแบบไม่ใช่สมัยป.6 นะคือแบบสมัยแบบเล่นแรกๆเลยป.4 ป.5 โคตรคิดถึง คือแบบเก่าขนาดไหนก็เก่าขนาดที่ว่าเห็นพี่เต้เล่นอะ คือแบบเดี๋ยวนี้พี่เต้แม่งไม่เล่นแล้วใช่ไหม เอา map เก่าๆมาแบบมันก็เหมือนแบบการแบบได้ทวนความทรงจำอะไรอย่างงี้นะครับทุกคนว่าแบบสมัยนั้นกูยังแบบเล่นยศแบบ เล่นแบบ เล่นไม่มียศอยู่เลย no rank นะฮะแล้วโดนยศตบนะฮะตอนนี้กูมียศแล้วกูไปตบคนอื่นบ้างนะฮะ โอเคมาพร้อมแล้ว ไม่มีใครอุดเตียงด้วยไม่เป็นไร เดี๋ยว ทีมตรงข้ามนี่มันมีอะไรเปล่า ไปผมบุกเลย มันมีอะไรเปล่าวะไม่มีมั้ง ไอ้เมื่อกี้ทีมเราปะทุกคน คือตีไม่ตาทีมเรา ดูดิมันจะสวย สวย ค้าง เน็ตใน เอ้าอ๋อนะ regen คิดว่า regen แล้วเฟี้ยววะ มึงคิดว่ามึง regen แล้วมึงเฟี้ยววะนี่ได้ติด พุ่มไม้ใบหญ้า เฮ้ยนี่แน่ สวย อันนี้มันเป็นเฮี้ยอะไรก่อนสวยบอกเลยผมชอบมาก ผมบอกเลยผมมีอะไรจะนำเสนอทุกคนเว้ยผมจะให้ออกัสทีเฮดมันต่อบล็อกนะฮะมาทุกคนดู ออกัสออกัส นายออกัส ออกัส เห็นเปล่าเอาบล็อกไปนายเราให้บล็อก นายฝากไปต่อนะนายไปต่อเลยมาเราจะต้องให้ไอ้เคียนี่ต่อบล็อกนะฮะ กูบอกเลยไอ้ห่ายิ่งกว่าฟาส8ดูโอ้โห เฮ้ยแจม ตบมือฮะเราจะต้องให้ของขวัญมันเป็นของนะฮะมันอุตส่าห์ต่อมาให้เราเราไปแย่งมันนี่ก็เสียนะฮะ เดี๋ยวกูตีให้เพื่อนโอ้บอกเลยเฮียต่ออย่างเทพมึงมาโคปะเนี่ยกูตีให้เดี๋ยวกูตีให้ โอ้โหแดงเจ้าเหรอแดงแดงนายจะเอากับเราเหรอแดง นี่มึงจะเอาเหรอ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 มึงกลับฐานไปเลยนะ ไปหากำพืชมึงนู่น โอ้เชิด regen เลยนะตัวนี้ regen เลยนะฮะ regen แล้วไงอย่าคิดว่ากูกลัวอย่าอะไอพวกเชี่ยนี่มันเมากัญชานะอย่าไปสนใจมันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮีย เฮ้ยนายออกัสออกัสเรามีของให้ออกัส ออกัสแบ่งกับเรานะนายเอาไป6ก้อนออกัสเอาจริงนะ6ก้อนสำหรับ regen นี่ถือว่าเยอะแล้วนะ เชี่ยมันมา ไอออกัสพวกมึงเอาดาบไปมึงเอาดาบไปนายเอาดาบไปเอาดาบไปเดี๋ยวเราแจกดาบเราแจกดาบ มันจะลงฝั่งนู้นเหรอ อ๋อมันอยู่บนหอระฆังมันอยู่ข้างบนไอ้เชี่ยพวกมึงอุดเตะได้ lucky block พวกมึงใช้เชี่ยอะไรคิดเนี่ย เฮ้ยเกือบแดงตีแม่งเลยแดงเนี่ย เอ้ยนี่กูไม่อยู่ละกูกลับแป๊บมึงจะเอาเหรอฮะไอ้ มันมาอีกละ แดงนี่มึงเคี้ยอะไรนักหนากับชีวิตกู คือชนิดที่ว่าแบบ target อะคือมันล็อก target กูอะ เพราะเราเป็นคนดังนะฮะมันรู้จักกูเปล่าวะเฮ้ยนายรู้จักคนเกมเวกดีเฮดเปล่าต้องใช้วิธีแบบต้นกล้าเสียละ ตายไหมตายไม่ตายมันไม่ตายมันไม่ตายเฮียมันไม่ตายมันไม่ตายไอ้เหี้ย เฮีย สัตว์ทุกคนนี่เฮียแม่งเกือบแล้วค่ะโอเคฮะผมไม่ไหวละ <laughs> ผมไม่ไหวละ ไอแดงมึงจะเอากับกูใช่ไหมฮะแดงเนี่ยฮะ ไล่ออกัสกูนี่มันไปไหนละ อ๋อไปกดมันอยู่ได้เพื่อนเดี๋ยวกูบุกล่างมึงบุกบน อ๋อน่าไอแดงอย่างงี้มันต้องเจออย่างงี้เว้ยแดงมันต้องเจอเพื่อนกูบอกเลยนี่ลงไปสัตว์ บอกเลยแดงมันต้องเจอออกัส ออกัสกูต้องบุกช่วยไหมเนี่ย ก็ต้องบุกนะเฮ้ยเฮ้ยเฮียป้าบไม่ตาย มันไปไอ้เฮียมันไปสัตว์ชิบหายแล้วไงชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วออกัสออกัสมันไปออกัสออกัสออกัสเดี๋ยวกูจะปกป้องทีมให้มึงเอง ไม่แน่มาหัวจะไปหมกเหลืองนะฮะ Dreamer ไม่ใช่ธนูไฟมันเล็งยากอ่ะมันแบบมันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรที่มันเห็น จริงไม่มีธนูไฟเล็งยาก เอ้ย มาว่าอุดหน้าคุยไอ้ แต่ตีเลยเพื่อนสองตัว อยู่ไหนวะอีกตัวอยู่นู่นอยู่นู่นเฮ้ย แตกชนะ easy ครับทุกคน ตบมือให้คนออกัสหน่อยฮะโอเคนะครับผมก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ฮะ ให้กันด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ bye